คืนนี้ฝนตกหนักมาก พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวยังไง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราสองคนครับ ตอนนี้เราก็กินกาแฟกันก่อน ผมกินกาแฟส่วนภรรยาของผมนั้นกินขนมไปครับ ก็เช้าที่สดชื่นนี้เราก็มีธุระสำคัญกันนะครับ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นธุระอะไร เซลฟี่กันหน่อยเลย วันนี้ขอกระซิบบอกว่าเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะครับ เราได้นัดเพื่อนไว้ที่ศรีราชาร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ก็บรรยากาศดีมากติดริมทะเลศรีราชาเลย ออกจากร้านกาแฟเราก็เดินทางกันต่อจนมาถึงที่ทะเลพัทยา ดูบรรยากาศหน่อยครับว่าทะเลที่พัทยาเป็นยังไง ชายหาดพัทยากว้างมากและสะอาดมาก ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาฟิตจริง ๆ เขาวิ่งออกกำลังกายตอนกลางวันเที่ยงๆก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ชายหาดสะอาดน้ำก็ใสที่ชายหาดพัทยา การจราจรวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ รถไม่ติดมากยังสะดวกได้อยู่ ก็ตามภาษาผมแหละครับ ก็โม้ไปเรื่อยครับ ภรรยาก็เป็นคนถ่ายให้ครับเนี่ยครับบรรยากาศการจราจรไม่ติดสำหรับใครที่จะมาเที่ยวพัทยานะครับ
เท่าไหร่
ช่วงนี้ขอบอกเลยว่าน้ำใสครับ หาดทรายก็สวย และที่สำคัญเขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยด้วยแต่ผมไม่ได้นั่งที่ชายหาดพัทยานะครับ
แต่
ผมมานั่งที่ชายหาดทะเลจอมเทียน ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบอยู่กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเท่าไหร่ ที่ชายหาดทะเลจอมเทียนส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ภรรยาของผมก็กินทุกที่ทุกเวลาแหละครับ ก็ตามภาษาเธอแหละครับ เธอชอบกิน ขอให้เธอมีความสุขยังไงก็ได้ ส่วนตัวผมก็ขอนอนก่อนแล้วกันครับ